มื้อนี้เปิดห้านเฝอเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องเอ้ย หิมะหิมะหิมะ อันนี้เป็นเครื่องกินกับเฝอเด้อ
มีคนกินเบียร์เด้อ
อันนี้มันคนกินเบียร์เด้อ อันนี้มันคน
กินบ่ได้
กินบ่กินเบียร์เด้อ มานี่มาไปเบิ่งหม่องห้องอันน่ะ หม้อเฝอเฮาวันนี้น่ะ อันนี้พ่อครัวกำลังสิซอยซี้นใส่เฝอจ้า นี่ ซี้นเฮากำลังสิซอยใส่เฝอ <laughs> อันนี้เป็นหม้อเฝอเฮาจ้ะ เนี่ย หม้อน้ำเฝอ มีซี้นเปื่อยทั้งพื้นน้ำด้วยจ้ะ ตองเพิ่นต้มโดนแล้วเพิ่นตองใส่หม้อนี่ออกมาจริงๆแล้วต้มใส่หม้อใหญ่กว่านี้อยู่ ซี้นมันก็เอามาตัดตัดตัด เรียบร้อยกินได้แล้ว เปื่อยซี้นเปื่อยนั่นซี้นเปื่อยลูกซี้น โอ้มื้อนี้เลิกการไว้ไปสิพาไปเบิ่งหลังบ้านเด้อ มันยังบ่ทันได้มืดเทื่อไปเบิ่งผักอยู่หลังบ้านหน่อยนึงไป
กระดูกมัน
พี่หม้ออันใหญ่ๆเพิ่นอันนั้นเอาขึ้นมาไว้กิน
นี่กระดูกมัน
โอ้เพิ่นตองออกจากหม้อนี่ที่มาต้มต้มอยู่ กระดูกมัน
เนี่ย
กระดูกงัว
นี่มีผักหวานมีใบขี้หูด
ต้มเรียบร้อยแล้วเพิ่นตองแล้วก็เอาขึ้นเมือมากินทั้งเทิงเฮือน อยู่เทิงเฮือนเฮาจ้ะ Take it upstairs เบิ่งเด้อนี่ อันนี้แม่น ผักกะแยง ผักกะแยงเก่ามาปลูกเด้อจ้ะ ปลูกไว้ละ พอได้เก็บกินตัว อันนี้แม่นผักหวาน มันงามเลยเด้อผักหวานนี่เด้อ เห็นบ่เนี่ย ตอนนั้นมันบ่งาม บัดนี้มันงามแล้ว ฝนตกใส่ หดน้ำใส่ฝุ่นมัน มันก็งามขึ้นมาเป็นผักหวานจ้ะ กกหมากเล่นน้อย มะเขือเขือนั่นแหละจ้ะ แม่นบ่ หมากเล่น หมากเล่น อันนี้ก็ ผักหอม ผักโสม เบิ่งนี่ ฮางน้อยๆเพิ่นกะนะ ตัวนี้ปลูกอันน่ะ ผักนางเลิศ เบิ่งใบขี้หูด ใบขี้หูด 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 ปลูกไว้ก็พอได้เก็บกิน กกเล่นมาเกิดแจมอยู่นี่ คือมืดแล้วว่าถ่ายต้นใบขี้หูดแล้วมืด อัน สระปลาเพิ่นต้นบัวก็กำลังเกิดแล้วเอาอิหยังอิหยังมาหยองใส่อันหน้าสระอัน เฮ็ดงามคนหัน อันนี้แม่น ข่าเด้อจ้ะ ข่าก็ปลูกไว้จั่งซี้ยามหนาวมาก็ย่อเข้า ยามร้อนก็ย่อออกมามันก็เป็นจั่งซี้แหละก็งามอยู่ อันนั้นมีกกบักแปบนำตัว เฮ็ดข้างขึ้นให้ แล้วก็มีผักปังจ้ะ ผักบุ้งดินน้อยๆจักปลูกอีหยังต้องปลูกอีหยังใส่เนี่ย พอได้เก็บกินแนวละเล็กละน้อย เบิ่งอันน่ะ ผักอันน่ะ ผักอีตู งามบ่ พู้นน่ะ ผักนางตูตัวจังสุภาพ เนี่ยเครือผักปังจ้ะ มันก็ปลูกเป็นเครือขึ้นไปจั่งซี้ น้องหมากก็ใส่มัน ใส่มันนั่นนี่นะเป็นมาก็หลายหนึ่ง อันนี้แม่นกกหมาก เครือหมากอึ เครือบักอึอยู่นี่ มันใหญ่มันงามอยู่ เครือบักอึ มีฮอดต้นบอนพู้นแหล้ว ปลูกไว้ เด็ก ผักอีตู พอได้เก็บใส่แกงอยู่เด้อ ดอกอึ อยู่นี่ มีผักอัน ต้นเครือมะละนี่หมักผักไทร เฮ็ดข้างใส่ไว้ กกบักเพชรเพิ่นปลูกใส่ถังไว้เบิดหั่น ในถังหั่นมีแต่กกบักเพชรละหั่น ถังหลายๆถังในกกบักเพชร ตอนนี้ก็อยู่ในถังกับผักอีตูอีกอยู่ฝากกันนะ มีกกบักทั่วนำตัวพี่น้อง ปลูกกกบักทั่วนำอยู่ฝากนี่ ยายปลูกเด้นี่ ยายก็ปลูกใส่ถังเล็กๆน้อยๆไว้จั่งซี้แหละ พอได้ปลูกเพิ่นนั่น พอเราบ่ได้อยู่ซื่อๆเราว่าเรามักเฮ็ดเด้เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นละ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น กินบำนาญละ พ่อใหญ่กับ ยาย เพิ่นก็ อยู่เฮ็ดปอกๆแป๊กๆนำแถวนี่บ่ เบิ่งผักอีตูบักหลายหนึ่งนำแถวนี้ ดูปลูกไว้ มันเครือบักทั่วเพิ่นมีจักต้นบ่หั่น นี่บักก็บักทั่วเด้อนี่เครือบักทั่วเพิ่นนี่ ว่าสิได้กินบ่บุปีนี้ ขึ้นข้างละ นี่ก็หมักแอปเปิลน้อยเลยเด้อเป็นดกดก หมักแอปเปิลน้อยที่เขาเอากินส้มอะนะ เป็นดก แนมเห็นหมากมันอยู่บ่มันยังน้อยๆอยู่ น้อยๆ หมักเพชรเพิ่น เป็นหน่วยเบิ่งเด้อ <laughs> หน่วยหมักเพชรมันหยังคือมันน้อยแท้พุ่นนี่ซี่กระดอเกเรอยู่หั่นหน่วยน้อยๆนึง ก็บักเขือก็มีนะก็บักเขือเพิ่นก็ปลูก มาเหยาะแยะไว้แถวนี้แหละ นี่กกผักเสี้ยนเด้ กกผักเสี้ยนก็มีพี่น้องเอ้ย ผักเสี้ยน หัวสิงไคเพิ่น งามไปเด้หัวสิงไคเพิ่นปลูกไว้ นี่ ตะไคร้ งามแล้ว มักเล่นเพิ่นมาเก็บไปกินหลายงวดแล้วตัวนี้เพิ่นปลูกไว้แคมอันหัวเนี่ย มันแคมหัวเด้ เพิ่นมาเก็บไปกินหลายงวดแล้วตัวนี้ นี่ หน่วยมักเล่น ยังบ่ทันสุกตัวนี้ เก็บไปกินหลายงวดละ ไอ้สดสดเฮาละ
ไม่
ใหม่ๆสดสดออกจากฟรีเซอร์มาเฮาแปลงัวที่แล้วนี่เนาะ
เออฮะ
โอ้ยร้อยไปล้านเด้บ่เป็นหน่อยได้100 ไปล้านดอลลาร์ได้
ตัวนี้ซอยซีน โอ้น้ำเฝอ
มื้อหน้าฝันดีเลย มื้อหน้าละฝันดีโทรมาหาเฮาเด้อจดเอาตัวเลข
ไอ้หันหน้ามาด้วย
อักหาเทโตได้แล้ว
เอาขอวิดีโอดิ
ฮะเป็นผู้ใดเนาะมาเว้าโฟนอยู่แถวนี้เนาะ ฮะ ปิ
เอามันไป เห็นบอลตัวจีน
ใช่ไหมสิ
It is
เนาะ หัวมันลงหน่อยนึง
this
เชี่ยวเออ ฮะเห็นแต่ดังไงมันผู้ใดฮะน่ะ เออจังที่ได้แม่มันจังค่อยเห็นเบิดหน้าเนาะ
แม่นอยู่
เออเมื่อกี้เห็นแต่ดัง
คนผู้ดีตางามไม่เห็นตาดัง
เออ เห็นบ่บาดนี้เห็นบ่ได้เข้าวิดีโอนำแล้วเด้อบาดนี้เด้อ ได้เข้าวิดีโอนำมาได้หั่น ห่วย
เห็นนั่น เห็นวิดีโอ
มื้อนี้ยายเอาก่อนเปิดรายการก่อน
อืม ยายเปิดรายการก่อนมื้อนี้น่ะบ่ได้เสียเวลาเลย
ยายบ่เสียเวลามื้อนี้เจนี่โจเอ้ย
กินก้อนลูกก้อนหลานได้มื้อนี้
มาเด้อ มา
เห็นบ่นี่
เอาก่อนแล้วเด้อทยอยมาแล้วลูกหลานก็ได้นี่ถั่วผักยาว
นี่เห็นบ่ โอ้ถั่วฝักยาวเพิ่นว่าแกงกะปิ
แก้มกะปิ อืม
นี่ว่ายายนั่งปั๊บอาจารย์เห็นบ่ มีคนนำมาเลย อันนี้แขกมายามอันนี้เนี่ย แขกมาแต่ต่างเมือง อยู่ รัฐเดียวกัน แต่ว่ามาแต่ต่างเมืองมายาม มายามก็คุ้มค่าเพิ่นว่ามื้อนี้ได้เฟอสองถ้วยบักใหญ่
สุดยอด
สองถ้วยบ่แม่นเพิ่นสิกินผู้เดียวเด้อเพิ่นเฮ็ดเพื่อสามีเพิ่น
เจเนลี่
สามีผู้เป็นผัวว่าซั่นเพิ่นว่า พุ่นน่ะยายก็ได้โอ้ย
สุดยอด
มันเฮ็ดเป็นตาแซ่บเด้ยายเอ้ย
ผักเซเนลี่แก้มกะปิ
อ้าวบ่มีแต่บักเผ็ดต้นน่ะ
บักเพชรอย่างย้ายยังบ่ทัน ต้องการมันเลย
ยายยังต้องการเดือจักหน่อย ยายยังบ่ต้องการบักเผ็ดเทื่อเนาะ จักหน่อยนี่สุดยอดแล้วบักเผ็ดมาก นี่เห็นบ่
ไข่โป้หนึ่งย้ายเอ็ดเฟอ
ยายเป็นคนเฮ็ดเฟอ
The night videos on that is not that great.
จะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะถ้วยเฟอ ยังบ่ได้ใส่น้ำตัวนี้เฟอถ้วยนี่
ยัง
Yeah, that
You want to say นะบอก
The night videos aren't that great.
เนี่ย
The
ไม่
อืม
หน่อยอีกพ่อเนาะ
เฮ้ย
เป็นจังไดแขกน่ะซิมแล้วบ่เฟอน่ะแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บแม่ผัวคนนี้แล้วกำลังปรุงอยู่นี่แม่
สุดยอดแล้วบ่ ร้อน it's good
ยักไปขึ้นอย่างละบางนี่
แซ่บหลาย
มีแมนมาเอาปรุง
แซ่บหลาย
มาปรุง
Good.
โอ
พี่มันบ่มีหม่องนางลูกมา
้
ยังมาพี่ลูก
ว้าวเป็นตาแซ่บอยู่เว้ยบางคนคีบงัดใจงัดใจอยู่พุ่น
อันนี้จะบอกมาจะอยากได้อย่างสิเงินไปให้
เออยืนชิดใจลูก
สี่ละสาม
พุ่นน่ะบ่ธรรมดา
สีละซาว
เออ นี่แต่กะปินี่แหละมาตั้งไว้ทางในนี่
โอ้ยผัวเอ้ยได้กินซอยเมียได้หรอบนทงนี่
เออ
สงสัยว่าถั่วใหญ่พ้นแล้วเหรอเฮ้อ
โอ้บ่คือดอก บ่ใหญ่ดอกกินปานนี้
เอาอย่างอีกไอ้
น้ำเปิด
น้ำเฝอ
โอ้บางคนซอยกันเป็นตาแซ่บตัว
ต้องแม่น
อันนี้เอาใจ
เป็นขบวนไหม
อันนี้ได้ที่ใส่แล้วบอก
เด็ดหอมแก้มใส่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้หอมแก้มเทื่อ ก่อนกินนี่หอมเด็ดหอมแก้มก่อน
อือฮึ
คำๆจักหน่อยยังไปหอมแก้มกินอิ่มแล้ว
เอาแม่ของเฮาแล้วบ้านนี่
หอมแดงเจียว เอามาทั่วมาวางไว้นี่แน่ เออวางไว้นี่
โอ้
มังนาวมาพ่อ
บ่ธรรมดา
ชู
อืมขายกันพวก
น้ำตาลบ่ใส่ก็ได้ละซุปเปอร์ หวานละ
Thank you.
เอามะเพ็ดมะเพ็ดนี่เอาบ่ไอ้
บ่ตัวนั้น
เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้ไอ้ไม่ต้องใส่ให้น้องเขียนน้องบ่มา
โอ้ยายสดดูเดือดขนาดเลยเป็นตาแซ่บขนาด
แซ่บบ่ยายแซ่บบ่แซ่บบ่
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวกัน เออเอาก็ดีนะ
น้ำมันอยากหวาน ต้องซื้อน้ำตาลก็อร่อย
มันแซ่บทุกคนซอยกิน
แม่นบ่
ค่อยๆไปได้
ซอยซอยไป
เป็นน้ำข้นล่างพักตี้แม่ ชิลาชาชิลาชา
เหลือ
อเล็กแซ่บบ่อเล็ก
โอ้โห เบิดพอดี
เอาอันนั้นบอกอันนี้ มักเพชรมักเพชรผง
หลานชายกัดลูกชิ้นว่าซั่น
No มันบ่เอา
กัดเทื่อละน้อยๆย่านเบิดเทื่อ
มักเพชรผง
น้องกับอ้ายเขาพุ่น ผู้หนึ่งกัดลูกชิ้นผู้หนึ่งกัดมี
นี่คือว่าเจ้าหิวข้าวไอ้ก็มากิน แต่ละของคน
ปัญหา
บาวง
เจ้าว่าวะ
No ข่อย เฮ็ดหลายบ่ได้ข่อยเก็บ
Yeah, that's it.
That's it.
มะนาวนะ
ทวนอีกเด้
ลืมแต่ปลาแดกกับข้าวคั่ว
ยังปลาแดกกับข้าวคั่ว
ไปเอามาใส่ซะดีๆ
ยังแต่ปลาแดกกับข้าวคั่ว
ผักหอมมีแล้วเออ
โถอันนั้นก็ได้เด็ดผักหอมใส่ดุเดือดเลย
ใส่ลงไปเลยจ้ะ
อันนี้ไว้ข้างบน
สุดแซ่บเลยล่ะ
บ่ต้องเตะขว
แซ่บเลยแม่นบ่
อืม
แต่นั้นบักทั่วใหม่ๆนี่แหล้วตุ้ย กับปีบัดนี่
I like
เจ้าบักเพชรมาเดี๋ยวมา
กินกันจังสิล่ะ
โอ้
อ้าว
ฮันนี่ลูกแล้วเอาอันเอา napkin พร้อมเลยในขอดื่ม
เนี่ยใส่กันจังสิเลยล่ะจ้ะ
หาโอกาสเพิ่นสิได้มานั่งเฮียงกันยากตัวสองแม่นั่น
ปุ้งได้ครบแล้วบอกปุ้ง
อ๋อ
ฮะ
คุณหลวงหลายได้จับกล้องเนาะ
ครบแล้วบอกคือว่าเงียบแท้นั่นนะ แซ่บแซ่บ
มื้อนี้
คือว่ามิดแท้
กินก้อนละมื้อนี้นะถ้ามื้อนี้ผู้ใดจับก็ไปว่าบ่ได้เข้ากล้องละมื้อนี้
อันน่ะ เจ้าต้องมา เปิดบ่มีน้ำเนาะ
ยามันบอมัน จะได้แบบไม่ฮอบสองยามันบ่อิ่ม
สะอ่อน สะอ่อนเครื่องผักกินกับนี่ก็บ่แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งดูนี่
ฝากกัน
ผักเซเนอรี่ ดอกงาม
You got it? เอา
ขอบใจ
ๆนี่แต่เนี่ยงามๆเป็นตาแซ่บนะเบิ่งดูนี่
พอทูโก้เมื่อพร้อมเฮ้ย ฮะพอทูโก้เมื่อพร้อม เขาบ่ได้ครัว
ขาดอย่างนอนน้ำตาล
เอาอยู่
เฮ้ยลืมน้ำตาลได้ไง
มะนาว
ใส่ตัวกันมากหวานนะ
ลืมน้ำตาลได้ไง
เล็กๆน้อยๆตัว
Sister เจ้า ใส่น้ำตาลได้เนี่ยไหนวะ หน้านี่มันก็ซุปเปอร์หวานอยู่แล้ว
มันกับหวานปานใดนะ
เข้ามาได้ไง
เออแม่ยังตื่นน้ำตาลอีกตั้งซองบ้วง
ไม่สุ
สงสัยอีแม่มักหวานที่บ่สมพอ รสชาติมันออกมาหวานหวาน
น้ำเปื้อแม่ หนึ่งในตัว
โอ้ยสูงโพดนั่งต่ำดีกว่า
น้ำโอเคเขาใส่แต่
เอ้าบ่นั่งตั้งดีกว่าติบ่
หน่อยหนึ่งแซ่บแบบ
อือ
อเล็กซ์มันไปใส่แล้วนี่
กิน
Alex
แย่ๆอยู่คนบุ
come eat your food มันอมอยู่นะใส่ละเอื้อนโนเก๋เอื้อนโนมาจัดการมันดู
มันเป็นน้ำบักแน่บัวมากิน
บักหน้าหาบ่ต้องห่วงมันบ่ได้มากินอันนี้นะ
โอ้สีสันถ้วยนี่เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง
แต่ที่ยากันเบื้องหน้าแล้วนะ
พุ่นน่ะ
ตัวอะไร
นี่ล่ะตัวใหญ่ๆนี่ล่ะ
โอ้โห
พุ่นน่ะเบิ่งดูนี่น่ะ
ว้าย
มีข้าวคั่วปลาแดกอะค่ะ
มีข้าวคั่วปลาแดกแป้งนัว
ว้าตัว บ่ธรรมดา
อันนั้น
ใส่ทั้งใจพร้อมอีกเห็นบ่
เอ้ยบ่ให้เว้า
เอ
เลี้ยงใส่
มันลง
้ย
ทั้งสี่บ่วงเลย
สมองแล้ว
พุ่นน่ะ
ว่าจงไว้เขาจะโดน
อันนี้ก็แขกมายามคือกันผัวเมียเขาเจ้า พุ่นน่ะ บ่ธรรมดาสีสัน ให้กันแกงอีหยังก็แกงเผ็ดบ่แกงอีหยังสีแดงๆหั่น
เอาแล้ว แกง เกาเหลา
เฮ็ดคือสีคือแกงเกาเหลาเฮ็ดให้อันมือกล้องนี่สงสัยสิได้ว่างแล้วล่ะ
เออหิบนะหิบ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 
ใช่ใช่
โอ้ยยิ้มท้ายว่านี่บ่แม่นสิเซาเฮ็ดกินว่ะ โอ้ตายตายตาย
ว้าว ส้ม
บางตะก่อนไปห้องอัน
เอาไปยังไงอันทางเสือไล่ๆนั่น
โอ้ขาดมาแนว
ทางนี้บ่เป็นดาเด้อ
ว่าบ่ทันได้ เดี๋ยวอิ่มกันสิล้มน้ำนะจ๊ะ
วางกันวะ โอเค
หลายหลายเดี๋ยวสิเดี๋ยวนี้ เปิดหม้อบางไงมาเด้อผู้ใดอยาก ห้องเบิดทุกคนเลยจ้ะ
ผู้ใดมักผู้ใดมักเส้นเนาะ มีเส้นมีน้ำพร้อมได้เหรอ
ผู้ใดบ่อยากก็บ่ต้องมา
อันนี้โมเมนต์ถ้วยใหญ่เด้อนี่เด้อเต็มถ้วยคือเปิด
มันเต็มถ้วยเปิดไข่เปิดไข่คนดูหลาย
เฝอไก่บ่ บ่แม่นเฝอไก่เนาะ
เปิดไข่
เฝอไก่ ไก่นี่เป็นผู้กินเฝอเนาะบ่แม่นเฝอไก่เด้
เปิดกะปิมันมีหมูเผ็ด
เอาเพชรบ่มี
อ๋อมือกล้องสิได้ว่างแล้วสิได้แปลวเพชรมาให้แล้ว
อันนี้ประซุม อะไร
ฮะ
คือย่ามันบดแน่ย่ามัน
แปดแล้วเนาะถ้วยนี้เนาะ ตายตายตาย
กินอีกอยู่นี่นะ
เดี๋ยวมาทางนี้แบบถ้วยนี้แปดแล้ว
มันจะกินเป็นหมูเจ้าอยู่
ตาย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 นะ
สองคนต้องกินสองถ้วย
ถ้วยนี้ก็เหลือแต่น้ำแดงจึ้งครึ่ง
มันก็เธอจะไปนะย่ามันบด
กำลัง
เอาอีกน้อยนึงเลย
วันนี้ประตูเข้ามาแล้ว
รอดเลยนอก
รอดมัน
อันนี้มัน
เฟอบ่แซ่บมันบ่มักเฟอนะหมอนั่นน่ะ
ถ้วยนี้เป็นถ้วยของประตูของมาใหม่พุ่นน่ะ
พากันดูงั้น
ถ้วยบักใหญ่ของประตูน่ะ
คือว่ามันสิบแซ่บแซ่บเสียบถั่ว
ปรุงเด้อ
มันบ่งาม
ประตูว่าโอ้ถ้วยเฟอนี่อุดมสมบูรณ์หลายจังเลย ใหญ่ถือตาขนาดว่าจังเลย
งานว่างอยู่แล้วว่างอยู่บ้านเฮาบ่มันมาแต่เรา
ลองเรา
เนี่ยของมาใหม่
เพราะว่าได้หวาน
ประตูของมาใหม่
แต่คนไหนมันได้สักวัน
ผู้ของมาใหม่กับของมาใหม่พี่น้องผู้กินเบิดไปแล้วก็กินเบิดไปแล้ว
ตั้ง
คนบ้านเฮากินไปเรื่อย
คนเขาเห็นสาวลอร่า
เอาท้องไว้แต่ป่าได้เด้อประตูว่า พวกไปตึกป่า
ๆกินทามวยไปซื้อปลายังต้นได้มาเทื่อได้นี่นะ
เออ
มันเป็นไงได้นี่นะ
นี่จะไปสดนี่ก็ได้แม่
อย่างน้อยหมดไปตึกป่ามานี่
เอามือไว้
กินไปอีก รอบนึง
นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะเอาไปกลางที่บอกเอามือไปกลาง
ไปได้ตู้
แล้วก็เห็นเผยๆเขาเล่นตื่น ตอนบ้านถือพา Oh my god ปล่อยมากปล่อยไปใหญ่กันเรา
2 9 11 28
พักสดๆร้อน
พักเจ้าดินโดดๆอยู่บ่เอ้ย
ๆปลายังสดๆยังดิ้นอยู่ เนี่ยยอดมันยังดิ้นอยู่เห็นบ่ เห็นบ่
พักสดๆเด้อที่ว่า ยังดิ้นอยู่เลย
ต้องกินเผ็ดใจจากหน่วยหนึง
อย่าหาวอย่าหาว
ว่าแล้วนะซื้อเลขไก่นะเลขไก่ตื่นมานี่นะเก้า
อันนี้ยกที่สองเด้อยกที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ยกที่สองเนี่ย
ก็หังก็จะยกได้หนึ่งก่อนได้เหรอ
ไม่
หาก็ยกเดียว
ยกที่สองข่อยผ่านแล้วเด้สามคนเนี่ยตอนนั้นเต็มถาดนี่ได้มันหลายคนเนี่ยตอนนั้น คนบ่มีแขวนี่เฮ็ดสุภาพเว้ยเลือดบาดเดียวเรียบร้อย
โอ้แปลว่าสุภาพอ่านแบบว่ายำในเลือดอร่อยนี่สุภาพสุด
บ่มียำนะ
สั่งกัน
ถ้ากินจะไอ้แก้ว
มันมาด่าสุภาพเลยว่ะ
ผักแซ่บ
ตอนนี้ลองพร้อม
บ่แม่น
ผ่าเสื้อไปน้
มุ้ยผู้ใดใครให้เด้อ
ขาเสื้อได้เดี๋ยวนี้
บ่แม่นผักแมงแคงหรอบ่แม่นติ
เออเห็นได้ก็แซ่บนะ
แมน
มันคือสี
เอ้ยมันเข้ากันหมดแหละ
ำสีตัง
เข้าปากหมดนั่นนะยัด
ผสมด้วยกันที่เรียบร้อยนี่
เข้าปากแล้วมันเรียบร้อยหมด
ผักแมงแคง
เออหนูเพชรบ้านนี้เมื่อวาน
ซึ่งเปลือยนี่แก้มเบียร์นี่สุดยอดเลย
เด้มีบ่เป็นไรเฮ็ดแกงเกาเหลา
เออไม่ได้แข่งกันแล้ว
Tomorrow
จะหน่อยจะหน่อย
Tomorrow morning
กินแล้วแล้ว
ใส่ข้างนอกใส่ผัก
มีการแก้มไปพร้อมจะหน่อย
มาวงแล้วเราหมักเกาเหลานี่ใช่เกาเหลาตู้นั่นน่ะ
แล้วมามักสิ
อยากกินอยู่ผู้เดียวบอกละบ้าวขนาด
คันข้าวปุ้นแล้วมักตู้นั้น
ว่าเรากำลังผสม
ตู้นั้นแล้วมักข้าวปุ้นไหม
อยู่พุ่นละ
สิเบิร์ดแล้วยังบ่แล้วบ่ดีวะ
เออ
อ่ะพี่นาง
เปิดปะแล้วนะบ้าว
ว่าแล้วมาเนี่ย
ถ่ายป่วยให้เด้
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฟ้อ
ให้เราเฮ็ดให้จักเอื้อ
ไม่ได้เห็นเราเนาะ
นี่ว่าเปล่า
ซูมเข้าใกล้ๆนี่ไง
สาวท่าให้บ้าให้ให้มา
ก็เป็นแซ่บแซ่บเลย
ข้างหลัง
คือสิมันต้มแต่เศร้ากินเปื่อยดีขนาดเลย
เอากัน
Thank you ให้น้ำผู้สาว
โอ้เมาหลาเติบอยู่แล้วนะบ่าว
ลองมึงที่ล่ะ
เอานั่งกินญี่ปุ่นสองคน
หมากินหมาก็เมานะ
เมากินเมาก็มาบ่
เช้าสี่กวนนะเขากิน
ผักไม่แข็งมีสองสี
เราเจเนอรี่อีกแล้วเป็นก้านเป็นก้านอยู่
บ้านเขาบ่มีเด้อ
คันน้อยเนาะ
บ้านเขาจะ
มันปลาตัวน้อยหลายกี่ขั้นตึกตู้ไปมื้อนี่ปล่อยมาคงตึกผู้เดียว
หากินคุยอย่างเนาะ
รู้ไหมนั่งกินเบียร์ละ
นั่งกินแล้วก็บอกว่าไปซื้อน้ำตู้อย่างนั้น
ไปตึกเบ็ดกับว่าเนี่ย
บ่มี
คุณคนจะคนเนื้อกับบัวรอง
นี่แต่ผู้สาว
มีแต่หมาสองตัว
มาขอน้
มีแต่หมาสองตัวนั่งโกโซยอน
มีแต่ผู้สาวมาขอหน้า
เอาผู้สาวคนเรา
เป็นอะไรกินไปกินมา
เอ้ย
มันสิเบิดอยู่บ่หัน
ว่าจะเฮ็ดอันหาลูกสาว ลูกสาวผมมา ลูกสาวผมมากินซอยบ่เป็นบ่แซ่บเลยลูกสาวผมมากินซอยมันก็เลยบ่เบิด
มันตายใหญ่คนห้องบ่เนาะบ่สวย
ของข่อยนี่น้ำมันแซ่บอยู่หูแต่หูบ่ได้
สุดยอดละฮะคักหลาย
อ้าว Happy New Year แน่
ว้ายโอ้ยตู้นี่
เป็นน้ำยอดเข่าแล้วจังค่อยอันนั้นกินเปื้อบ่เบิดน่ะ
สุดยอดเพิ่มมื้อนี้น่ะ
สุดยอดลั่นบ่
เพิ่หั่นยายเฮ็ด
โอ้แซ่บ
โอ้เฟือห้านยายนี่แซ่บขนาด
แซ่บหลาย
เฟือยาย
นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แนวเหลือไหนเว้าเลยจะซื้อเหลือทั้งสองอันนี่แหละตัวนี้จงไว้เฮ็ดแนว
บ่รอดละบ่รอดละ
สุดยอดละคลิปนี้
อ่ะสุดยอดละบ่รอดละ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า